สวัสดีค่ะเพื่อนๆพบกับช่องหนุงหนิง KJ Channel จ้า วันนี้นะคะมาพาเพื่อนๆนะคะ มาทานอาหารรอบดึกกันนะคะ เป็นอาหารสไตล์เกาหลีนะคะ วันนี้เป็นร้านที่มาซะดึกเลยนะคะ หลังจากเลิกงานมาปุ๊บ เราก็มาร้านนี้กันเลยจ้า นี่ดูสไตล์เกาหลีมาก มาตรงหาดวอนเลยนะคะ ขับรถเส้นเลียบหาดวอนมาก็จะเจอร้านนี้ ร้านนี้ชื่อว่าอะไรนั่นหลายคนอาจจะคุ้นเคยนะคะ แต่วันนี้เขาจัดมาเป็นเหมือนเมืองเมืองหนึ่งเลยนะคะ เป็นสถานที่แฮงเอาท์นะคะ ของบางแสนหรือหาดวอนนะคะ ชื่อไร อ่านเลยนะคะเพื่อนๆ <laughs> @So-Maek นะคะ ถ้าหากว่าเรียกผิดนะคะ ก็ขออภัยเพื่อนๆทุกคนด้วย ซึ่งเขาก็จะตกแต่งบรรยากาศร้านได้เกาหลีเกาหลีมากๆเลย เราไปดูในร้านกันนะคะว่ามีอะไรน่าทานกันบ้าง มีน้ำหวานให้ทานกันนะคะ เรียกน้ำย่อยนะคะ ต่อไปก็จะเป็นต๊อกโบกี ซึ่งเป็นต๊อกโบกีชีสนะคะ ชื่อแบบเกาหลีไม่รู้นะคะ จำไม่ได้แล้วนะคะ แต่ขอเรียกเป็นภาษาที่แปลมาจาก แปลเป็นไทยแล้วนะคะ ชามข้างๆก็จะเป็นคล้ายๆแกงส้มเลย นั่นก็คือ แกงกิมจินั่นเอง ขอปรบมือเพื่อนๆที่ตอบถูกนะคะ แต่ชอบอันนี้มากเลย ต๊อกโบกีชีส อร่อยมากๆ ถ้าหากว่าใครอยากรู้ว่ามันเรียกว่าอะไรก็ search Google ได้เลยนะคะ น่าตีหัวมากเลยนะคะ คนรีวิวแต่ชื่อไม่ได้ เราก็พาเพื่อนๆมาทานด้วยกัน ก็เป็นสไตล์เกาหลีจริงๆ รสชาติร้านนี้ถือว่าอร่อยนะคะ ตอนแรกก็มาด้วยความที่ไม่คาดหวังว่า เอ๊ะ ร้านแนวนี้ อาหารมันจะอร่อยไหม อยากเปิดใจนะคะ อยากลองอะไรใหม่ๆนะคะ ก็เลยมาจัดกัน ซึ่งทางร้านเขาทำมารสชาติดีมากค่ะ ไม่ได้อวยนะคะ ไม่ได้ค่าสปอนเซอร์ใดๆทั้งสิ้น เป็นผู้รับประทาน เป็นผู้กิน เป็นผู้บริโภคอย่างแท้ทรูนะคะ <laughs> อ่ะ นี่มาอีกแล้วนะคะ จานเมื่อกี้เป็น ไก่นะคะ ไก่ทอด นี่พูดไปก็หิวไป แล้วก็มีเครื่องเคียงน้ำจิ้ม อะไรนะ หัวไชเท้าดอง นี่ก็ดี อร่อย กินกับแกล้มดีงาม พระราม8ให้เป็นพระราม9พระราม10เลย แล้วก็มีผัดกิมจิด้วยนะคะเพื่อนๆ ผัดกิมจิก็อร่อย คือได้ข้าวสวยมานี่ร้อนๆแล้วก็ทาน คือฟินมากๆ เหมาะกับเป็นมื้ออาหาร มื้อหนึ่ง มื้อเย็น แต่ถ้าเป็นมื้อเย็นแล้วกลัวอ้วนก็ไม่อยากกินแป้งเยอะ เพราะเมนูหลายๆอย่างก็เป็นแป้งเนาะ ต่อแล้วก็นู่นก็เป็นข้าวยำนะคะ สั่งข้าวยำมาด้วยเพื่อนๆ ซึ่งก็อยากทานเนาะ ถือว่าอร่อย อร่อยทุกอย่างนะคะ รวมถึงน้ำหวานด้วยนะ นี่ มากัน3สาวนะคะ มากับพี่ที่ทำงาน นี่ขอให้พี่เขาราดซอสไปเลย เดี๋ยวจะให้พี่เขาคลุกข้าวยำให้เลยนะคะ เป็น อะไรที่ นานๆจะออกมาทานข้างนอกแนวนี้ด้วยกันนะคะ ปกติก็พากันไปกินก๋วยเตี๋ยวส้มตำประมาณนี้นะคะ อันนี้วันนี้มื้อเย็น จัดเต็มนะคะ คือไม่ได้สั่งข้าวเพิ่มนะคะ ก็ทานแค่ข้าวที่ข้าวยำนี่แหละ แบ่งๆกันทาน แล้วก็ที่เหลือก็เน้นแป้งเน้นกับเน้นนู่นนี่นั่นกันไป คือมากินข้าวอะค่ะ เน้นมากินข้าวนะคะ เราเป็นเด็กดีค่ะ คือเน้นข้าวนะ อาจจะมีพี่หลายช่องนะคะ อาจจะแซวหนิงได้ ไม่แซวเนาะ มากินข้าว มากินข้าวจริงๆ พูดจริงๆ กินข้าว โอเค ดูเลิกลักลุกลัก ลุกลี้ลุกลน แปลกๆใช่ไหมคะ แต่เน้นกินข้าวจริงๆ โอเค ต่อไปนะคะ ตอนนี้ก็ให้พี่เขา ผสมข้าวยำให้ และอร่อยอีกแล้วนะคะ ไม่รู้วันนี้กินอะไรก็อร่อยนะคะเพื่อนๆ นี่ก็แบ่งกันไป มีช้อนกลางนะคะ ปลอดภัย คือร้านนี้ก็จะอยู่แถวหาดวอนนะคะ ชื่อว่า @So-Maek ถ้าหากว่าเรียกผิดนะคะ คือเรียกไปหลายรอบแล้วก็กลัวพูดผิดเหมือนกันร้านเขา สไตล์เกาหลีมากๆ ซุปกิมจิก็เข้มข้นสุดๆนะคะ เขาทำออกมาดี อร่อย ถ้าหากว่าเก็บตังค์ได้เดี๋ยวจะไปกินอีก ราคาก็สมเหตุสมผลอยู่นะคะ สำหรับอาหารที่เป็นสไตล์เกาหลี แล้วเขาก็ให้ปริมาณที่เยอะ ทานด้วยกัน3คนก็กินแทบจะไม่หมดนะคะ แต่ถ้าหากว่าใครกินจุกก็คงจะ อีกนิดนึงนะ แต่เรามากัน3คนเราก็สั่งถือว่าสั่งเยอะนะคะ 4อย่าง นี่ ต๊อกชีสคือดีมากๆ สุดท้ายนี้นะคะ ถ้าหากว่าเพื่อนคนไหนที่ชมจนถึงคลิปท้ายคลิปนี้แล้วนะคะ ก็ขอให้ทุกเพื่อนทุกคนเป็นกำลังใจอยู่ด้วยกันนานๆนะคะ เป็นกำลังใจให้หนิงด้วย เพราะว่าหนิงก็ ยังจะเดินทางไปกับเพื่อนๆต่อไปนะคะ เพราะว่าอีกนานนะคะ ตอนนี้ก็ มีอุปสรรคมากมายแต่ไม่เป็นไร แต่เราจะสู้ต่อไป เราจะเดินหน้าต่อไป เพื่อนใหม่ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม สั่นกระดิ่งนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อไปนะคะ แล้วเพื่อน อยู่ด้วยกันนานๆ ก็ขอบคุณทุกๆคนนะคะ ที่เป็นแรงและ กำลังใจกันตลอดเลยนะคะ สุดท้ายนี้ก็จบด้วยวิวดีๆ จากทะเลบางแสนจ้า หาดวอน บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้า